ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับคนที่ใช้ประกันสังคมค่ะ ลูกจ้างมาตรา สามสิบสาม ค่ะนะคะ พร้อมด้วยนายจ้างค่ะ ก็จะมีการโอนเงินเข้านะคะ เพิ่มเติมสำหรับ สาม จังหวัดนะคะ รวมถึงในส่วนของฉะเชิงเทรา ชลบุรีนะคะ แล้วก็พระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่ก่อนหน้านี้มีการประกาศไป สิบ จังหวัดนะคะ การโอนเงินค่ะ ก็จะเริ่มวันที่ สี่ จนถึงวันที่ หก สิงหาคมนี้นะคะ จำนวน สิบ จังหวัดที่มีการแจ้งไปก่อนหน้านี้แล้ว ได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรปราการ นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และก็จังหวัดสงขลาค่ะ ส่วนวันที่ เก้า สิงหาคมนะคะ ก็จะมี สาม จังหวัดค่ะ อย่างที่ได้บอกมาก็คือ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยาค่ะนะคะ ทั้งนี้ในส่วนของลูกจ้าง สำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์นะคะ ที่ผูกกับบัตรประชาชนไว้เท่านั้นค่ะนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ผูกกับบัตรนะคะ รีบไปผูกกับบัตรนะคะ หรือว่าไปทำการผูกบัตรนะคะ ที่หน้าตู้ตามบัตร เอ ที เอ็ม ของคุณได้เลยค่ะ